การวิเคราะห์ข้อมูลของศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ พบว่าคนไทยเสียชีวิตเพราะบุหรี่ถึง 72,656 คน โดยโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุการตายหลัก ยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ผู้ที่สูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วย จะมีความเสี่ยงในการได้รับเชื้อไวรัสโควิด-19 แล้วมีอาการรุนแรงมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึง 14 เท่า และถ้าผู้ติดเชื้อมีการสูบบุหรี่ก็จะยิ่งเสี่ยงในการแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ไปสู่คนในครอบครัวและคนรอบข้างได้อีกด้วย จากข้อมูลข้างต้น โรงเรียนจระเข้วิทยายนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการลด ละ เลิกบุหรี่ และยาเสพติดประเภทอื่น ๆ โดยสนับสนุนให้มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยการสร้างนวัตกรรมจระเข้วิทยายน ลดนักสูบหน้าใหม่ สู่หัวใจพอเพียง จากมาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถที่หลากหลาย เห็นคุณค่าและความสามารถของตนเอง โรงเรียนจระเข้วิทยายนจึงได้เล็งเห็นความสำคัญจากพิษภัยของบุหรี่และการสกัดวงจรนักสูบหน้าใหม่ โดยการสำรวจความสนใจของนักเรียนในการทำกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนห่างไกลจากบุหรี่ โดยมีกิจกรรมทั้งหมด 6 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานที่ 1 คลังอาหารข้างบ้าน ฐานที่ 2 โครงงานหรรษาสู่อาชีพ ฐานที่ 3 คีตะมวยไทย ฐานที่ 4 พลังงานสะอาด ฐานที่ 5 สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานที่ 6 วัยใสใส่ใจคุณธรรม จากนวัตกรรมที่ครูจัดในโรงเรียน ไม่อยากให้มีนักสูบหน้าใหม่ที่เพิ่มขึ้น นำไปสู่การส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนทำกิจกรรมที่ตนเองถนัดและชื่นชอบ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เน้นนักเรียนที่มีส่วนร่วมรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ ด้วยกิจกรรมการออกแบบโปสเตอร์ ควบคู่ไปกับการให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ มองเห็นคุณค่าในตนเอง ทำให้นวัตกรรมโรงเรียนจระเข้วิทยายนประสบความสำเร็จ และไม่มีนักสูบหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้น